SR400 เดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับตัว Final Edition ของ Yamaha แต่ไม่รู้ว่า Final Edition จริงหรือเปล่า แต่เห็นเขาแปะสติกเกอร์มา รูปทรงรถก็เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมๆจากปีที่เป็นผ่านมาไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ เปลี่ยนแค่ตัวชุดสี แล้วก็ไอตัวสติกเกอร์ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ผมมองดูว่าปีนี้สีสวยสุดแล้วครับ มันทำเป็นทรงคลาสสิกเหมือนปีเก่าๆ เหมือนปีแรกๆอะที่ผลิต SR มาเป็นสีแดง ดูสีครับ เงาวิ้ง สีสวยเลยครับ สีแดง แล้วก็เรือนไมล์เป็นโทนสีดำ แล้วก็มีตัวข้างบนเป็นตัววัดกิโลรวม ตัวข้างล่างเป็นตัวจับทริป เราจะตั้งทริปเซตศูนย์ได้การหมุน มันหมุนได้ครับ หมุนให้มันเซตศูนย์ แล้วก็ตัวด้านขวาเป็นตัววัดความเร็วรอบครับผม ไม่มีอะไรมาก SR ให้กุญแจมา 3 ดอกครับ ดอกแดง master ดอกดำใช้งาน ดอกแดงก็คือเก็บไว้ที่บ้าน เวลาดอกดำหายก็มาปั๊มโดยใช้ดอกแดง ตัวเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดิมเลยครับ เปลี่ยนเป็นระบบหัวฉีด มีก๊อกน้ำมันให้ ไม่มีอะไรมาก บล็อกเครื่องเดิมๆเหมือนปีที่ผ่านมาเลย ครับผม แล้วตัวกระเป๋าข้างสกรีนแค่คำว่า SR เฉยๆนะ ไม่มีคำว่า Final อะไร มาดูข้างหลังกันครับ สวยเลย เปิดราคาที่ดูเอาเลยตามรูป <laughs> ราคาดีคนซื้อเยอะครับผม รุ่นนี้ หล่อจริงว่ะ คลิกสตาร์ทหวานเจี๊ยบแน่นอนสำหรับคนไม่เคยขี่ แต่ตัวนี้ผมว่าสตาร์ทง่ายนะ สตาร์ทง่ายเพราะว่ามันมีตัวโช้คมา แต่ว่าถ้าคนเคยใช้แล้วอะ ตัวสตาร์ทมันจะเราไม่ได้ใช้เลยตัวเนี้ยไม่ได้ใช้เลย แต่ถ้ามือใหม่ก็ต้องได้ใช้อะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าคนเคยขี่เขาไม่ใช้กัน ตัวนี้เป็น off run off run ก็บิด รูปทรงสไตล์คลาสสิก เป็นตัวไฟฉุกเฉิน ไฟขอทาง สวิตช์ไฟต่ำไฟสูงแต่ปกติครับ เหมือนรถทั่วไปไม่มีอะไรมาก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีเลย แล้วก็ไหลออกมาดูมุมไกลหน่อย โอ้โห ดูมุมนี้ดิ แม่งหล่อว่ะ เดี๋ยวมาดูมุมหน้าบ้าง น่าจัดจริงครับ เดี๋ยวผมพามาดูโช้คหน้า โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะครับ มีหูจับปั๊มเบรกมาให้ แต่ไม่มีปั๊มเบรกมา มันเป็นตัวใส่ตัว SR500 อะครับ เขาเอามาใส่ด้วยกัน แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เป็นอย่างนี้มาทุกเวอร์ชั่นละ สวยครับ SR จัดเลยครับ ขี่กี่ปีก็ไม่โบราณแน่นอน เท่ตลอด SR400 ขอบคุณครับ